สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม ไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกหมูล้วนนะครับผม แพ็คสูญญากาศ นี่ เฮ็ดใหม่ๆ แพรว่าเพิ่งเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย เฮ็ดเสร็จแล้วก็ส่งเลยนี่ ไส้กรอกหมูล้วนไว้กินกับข้าว
ไส้กรอกเด้อจ้า
เพิ่งแพ็ค เพิ่งแพ็คถุงละโล ถุงอันนี้เคิ่งโล เคิ่งโลก็ขายพี่น้อง ปลาร้าสับ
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 คุณปลาส้ม
ปลาส้มก็มี ปลาส้ม
ปลาส้มแพ็คแล้ว
เนี่ย โอ้ย ตื่นแล้ว
สวัสดีจ้า นี่ปลาส้ม
แพ็คสุญญากาศคือกันครับผม
ปลาตะเพียน นี่ไส้กรอกเด้อพี่น้อง พี่น้องสนใจสั่งได้เด้อจ้า นี่ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับ แพ็คเครื่องสุญญากาศพอดีพี่น้อง ไส้กรอกเฮ็ดแล้วก็ส่งเลย ไส้กรอกหมูล้วน หมูล้วนๆ เอาไปทอดกิน เอาไปปิ้งกินกับข้าว แจ่ว จิ้มกับแจ่วบองนี่ โห ของคู่กันพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแพรว่าจัดของไปส่งก่อน น้องบีขายไส้กรอกมาเรียบร้อยแล้ว เอา นี่ตื่นพอดี นี่ก็ตื่น เอา นมมันสิบ่เข้าหูบ่ลูก เอา คือบ่กิน ฮะ บ่กินบ่ บ่กินบ่ ฮ้อนเด้บัดนี้นี่ ฮ้อนเด้บัดนี้ ฮ้อนเด้ลูก อ่ะ ตื่นขึ้น ให้ย่าเอาออกเร็ว อ่ะ ฮ้อนบ่ หึ ฮ้อนบ่ ลุก ลุก ลุกเร็ว ลุก แพรว่าก็จัดเตรียมส่ง เดี๋ยวตาหน่อยไปส่งครับผม เพิ่นสั่งไส้กรอกไปกินกับปลาร้าสับนี่ ว้าย สุดยอด เอา เดี๋ยวข่อยเอาลูกข่อยลงก่อน เฮ้ย เอ๊ะ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ นี่ ตื่นแล้วเหรอ ร้อนไหม เปิดพัดลมไหม เอ้ย ตัวเล็กของพ่อ เอา เล่นกับพี่เป็ด อ่ะ เล่นกับพี่เป็ด ไปหาเอื้อยบ่ ไปหาเอื้อยอยู่นาบ่ อีหล่าไปนาบ่ ไปเกี่ยวข้าวบ่ ฮะ ฮะ ไปเกี่ยวข้าวบ่ เอาถุงเคิ่งโลคือบ่ ไหนว่าสิส่ง
ถุงครึ่งโลส่ง
ฮะ
ไม่ส่ง ส่งพร้อมปลาร้า
อ่ะ นี่ละพี่น้อง เตรียมของไปส่งลูกค้า ผู้ใดอยากออเดอร์ก็ออเดอร์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ หมูรวน ปลาส้ม ไส้กรอกวุ้นเส้น เอาไปใส่ตะกร้ารถเลย เดี๋ยวหยอกกับเน่ก่อน นอนเพิ่งตื่น นอนเพิ่งตื่น
เอาน้ำให้
ฮะ อีหล่ากินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ฮะ เอ้า ความ
ไปแล้ว
ไปใส่อีหยังติดมือนี่ เอ้ย เฮ็ดอีหยังวะ เฮ็ดอีหยังวะ เอ้ย เฮ็ดอีหยังวะ เอ้ย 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 สิคลานใช่บ่ สิคลานใช่บ่ หนูสิคลานใช่บ่ ฮะ คลานเร็ว
โย
โย โย โย โย
จ้ะ
โย โยเร็ว โยเร็ว โยเร็วหนู เออกำลังสิคลาน
กำลังโยแล้ว
กำลังสิคลาน เอามาเอาติล่ะ คลานมาเอาเร็ว กำลังขี้ดื้อ ไปไหน จะไปไหน ระวังหน้ามุนะ เอาขึ้นมา ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ นี่
เอา เอาใส่หมวกไป
นี่ ขึ้นมานี่เร็ว เดี๋ยวหน้ามันมุ เดี๋ยวหน้ามันมุ นอนเล่นอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวพ่อจะไปส่งของ อีหยัง คือเต็มอยู่นี่ เอา อยากจับเอาก็จับเอา
ย่างไปละบี
ทำดีๆ ทำดีๆ เดี๋ยวแขนนั่น เอา เอา เอา
ขิวคนแท้
ไปครับ กำลังโย โย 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 โยเร็ว โยเร็ว หนู หนูนี่ นี่ หันหน้ามาหาพ่อนี่ เฮ้ย นี่ เอาเป็ด เป็ด เป็ด กุบกุบกุบกาบ กุบกาบ กุบกาบ เห็นแม่แล้วบ่สนใจแล้ว เอ้า
เออ มันเป็นหยังจังคัน ฮะ
พ่อไปส่งแม่จะได้มาล้างนี่ อะไรล่ะลูก หึ อะไรคะพี่เน่ พี่เน่ครับ มา คลานมา มาเร็วๆ มาเร็วๆ มือนั้นมา
อ่ะ เดี๋ยวตาหน่อยไปส่งของ เดี๋ยวสิไปนาแล้ว ให้นี่นี่อยู่กับแม่นะ
แม่ถอดเสื้อให้
เดี๋ยวจักไม้บี
ยังหมดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวไปให้เพิ่น เกลี้ยงคอรอ
ขายหมดแล้ว เกลี้ยงคอรอพี่น้อง มื้อนี้ก็ มื้อนี้เฮ็ดหน่อยแหน่จักหน่อย
มื้อนี้บ่หลาย 23
23 24 ข้อ
23 24
เพราะว่าสิออกไปเกี่ยวข้าวนำ เทิงแค่ว่าเฮ็ดไส้กรอกหมูล้วน
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว แก้ออก
แก้ผ้าก่อน
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว
เก็บทำความสะอาด คลุมผ้าคลุมแพรเรียบร้อย เดี๋ยวนี้นี่อยู่บ้าน ตาหน่อยก็สิไปส่งของกลับมาก็สิออกไปเกี่ยวข้าวซอยป้านวล โอเคนะครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม และก็ซอยอุดหนุนเนาะ เอ้า คือเฮ็ดหน้าจั่งซั่นวะ
คือเฮ็ดจังซั่นวะ บัดสิลูก
คือเฮ็ดหน้าจั่งซั่นวะ อีหล่าคือเฮ็ดหน้าจั่งซั่นวะ เออ ตั้งไข่ ตั้งไข่ เออ
โย
คาน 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 กำลังโยก แม่ แม่ หน้ามันสิถืก
เออ มา คานมาเอา คานมา เออ
ได้เทื่อละ
โยงขึ้นอีก
ได้เทื่อละ
โยงขึ้นอีก
เก้า
โยงขึ้นอีก
ค่อยๆ คานเอา โอเค พี่น้อง ตาหน่อยไปก่อนครับผม เดี๋ยวไปส่งของก่อน สวัสดีครับ
เออ นี่มานี่
นี่ นี่คาน
หัวเหลืองอยู่เนาะ ย่างดีๆ แขน เออ